เล่นอันนี้
ไหนไหนบอกพี่ๆก่อนอยากเล่นอันไหน
เล่นอันนี้
อันนี้เรียกว่าอะไรครับ เทมโพลีน เจ็ด เบิ้งพระเจ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้งดูซิมันกระโดดออกมาทางหน้าต่าง ดูซิ ดูซิ อีกหนึ่งหมื่นหัวใจนะคะมุเจ้าขารัวมาให้นางบีหน่อยจ้ะ ดู ดูดูมันทำ เบิ้งมันพักกันเห็ด อืม
Et coucou.
How อะก็ อ่าบายบายพี่เจสสิ ปลายฟ้าป่ะ
มาฟังข้างบน
ฮะ
มาฟังข้างบน
ปลายฟ้าข้างบน
มาฟังข้างบนพี่เอ๋ย
พี่เอ๋ยกับผู้ใดลูก
จ้า
กับก้า
กับเจเดน
และกับเจเด่นน้ำบ่ลูก เขาขึ้นไปเฮ็ดอีหยังนั้น
เอียง
ขึ้นไปเฮ็ดหยัง
คุณอันนี้
ขึ้นหลังคา
คุณน้องค่ะ
ขึ้นไปเฮ็ดหยังครับถาม
คุณเจน
ขึ้นไปเต้น มันเป็นหยังก็ขึ้นไปเต้นอยู่ข้างเทิง มันเป็นบ้าติบ่
วินบอดี้
เป็นบ้าอีหลีเนาะ เออ เจเด่นเว้าลาวให้ฟังเนี่ยเอามันเว้าอยู่นี่มันเว้าภาษา ภาษาอีหยังละเอียยมัน
เจนลง
หนูเจ็ดลง มันก็บ่ได้เว้าอันภาษาเอเลี่ยนเด้มันก็เว้าลาวอยู่เด้ตอนนี้เจ้าบ่ได้ยินติ หรือว่าเจ้าได้ยินบักเจเด่นมันเว้าภาษาหยัง นางบีก็ว่ามันเว้าลาวคักอยู่เด้ตอนนี้สิให้เว้าลาวให้ฟังอีกจังไดเอี้ยมันก็เว้าอยู่ เออ ใส่ใส่ใส่คนเขาเฮ็ดอีหยังอยู่นั้น ขึ้นไปเฮ็ด
ขึ้นบน
ขึ้นข้างบนขึ้นไปเฮ็ดหยังลูก
ไม่ได้ลง
หนูเจ็ดลง น้องเงินให้ลง เอิ้นเจสสิก้าลงมา บอกเบิ่ง
ลงมา
ขึ้นไปเฮ็ดหยัง ขึ้นไปเต้นใบปลายฟ้าขึ้นไปเต้นปลายฟ้าว่าซั่น ผู้ใด
เจเดินขึ้น
เจเห็นขึ้นบ่ได้มันสิตก มันสูงแหงนั่น ขึ้นลงขึ้นไปนี่ตกลงมาเลยเด้ลูก โอ้ยบนนั้นมีงูไหม มีงูใช่ไหมคะ อุ้ยเด็กน้อยขึ้นไปบ่ได้เนาะลูกเนาะ อืม เห็นบ่
Tu veux? Qu'est-ce que c'est?
บัว
Tu veux boire quoi?
อุ๊ยทำไมมันกระตุกจังเลยอ่ะ
บัว
Non, c'est pas de l'eau, c'est quoi?
ทุกคนมันกระตุกอ่ะ
Du lait. Daddy, mais ici?
น้ำท่วมสุรินทร์นะ คะบ้านนางบีน้ำท่วมไหมบ้านนางบีน้ำเยอะค่ะแต่ไม่ถึงกับว่าท่วมค่ะน้ำมาหลายเติบอยู่หนึ่งแสนใจแล้วโอเคค่ะ
Oui, ici. C'est pour qui? C'est quoi?
เล่เล่
Ok, on boit. <laughs> C'est bon? T'en veux encore ou non?
เฮ้
Tu veux faire quoi?
เออ
Ah oui, c'est vrai. Tu veux faire quoi, mon bébé? Tu veux boire quoi?
บุเล่เล่
Le lait?
มา
Ça, c'est quoi?